มาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันนี่ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
ทอดปลาทู
เอางานมั่งขางก็ได้หรอก
มาค่ะมามากินข้าวได้บัดนี้ได้กินข้าวปุ้นแต่มือเพนนี่ มือบ่ายนี่มือมือเพน หิวข้าวนี่ เส้นข้าวปุ้นนี่
อืม
ตอนนั้นก่อน มาค่ะมา ผักคาก็เก็บมาจากต้นพุ่นเด้
อืม
บ่ได้ล้างเลยได้น้ำฝนล้างให้แล้วพี่น้อง
อืม สดจากต้น
อืมแซ่บ ตำหุ่งก็แซ่บกว่าดอกกระเดีย
อืม มาเด้อพี่น้อง
บักหลาค่ะบ่สบายมื้อนี้
อืม
หายไวๆเด้อลูกเด้อน้องเมฆ อืมแซ่บเด้อเนาะกินน้ำนี่ก็ได้
อืม
น้องเมฆบ่สบายพี่น้องเอ้ย ประมวลกับเบิ่งคลิปทุกคลิปมาแหละ ได้แต่เบิ่งนั่นแหละพี่น้องไปหากันกับบ่ได้ อุปสรรคหลายให้หึนโผดโพ
อืม
ตะกี้ว่าอยู่ระยอง ไกลกันโพดโพ
อืม
ไปหากันก็นั่งรถข้ามคืน ก็จะพ้อกัน แบบมันอยู่มุกดาหารแล้วใกล้กันก็บ่ได้ไป อืมมื้อนี้อากาศดี บ่ฮ้อนแล้วนี่ค่ำมานี่
อืม
คุมื้อนี้ซ้ำนี่ก็ยังฮ้อนอยู่ ทุ่มสองทุ่ม กินข้าวแล้วก็สิได้เฮ็ดเวียก ซักผ้าก่อน กลางเว็นบ่ได้ซักเลยมันฮ้อน
อืม ตำหุ่งตำเองแซ่บ
มันพริกแห้ง
อืม
ปลาแดกแซ่บนะ ปลาแดกซื้อมามันก็เลยทดลอง
รสตามใจ อืม
ข้าวจะมีแต่น้ำ
เอาไปแกงน้ำไม่แกงใบกัน ปลากามันพันอันเดียวกันได้กับอยู่ระยอง ซื้อมาจากตลาดมันเป็นพันกันเนาะ ส่วนมาก
หิวข้าวแล้วเนาะกินข้าวปุ้น
อืม กินหยังก็แซ่บ กินข้าวปุ้นได้บ้างเว้นหรอก
อืม ฮ้อนแบบนี้นะกินแต่น้ำพี่น้องเอ้ย
บางเขาแรงก็ทั่วเหลี่ยมหลานเดียว
อืมโอ้ห้าล้านนะร้านบ่สบาย
อืม
แล้วดูตนเด็กน้อยไข่อะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่น่ะแต่แต่เบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ยเจ็บแทนบ่ได้
ขึ้นน้ำมือหมอ
เดี๋ยวตนก็ได้แต่เดี๋ยวตน ถ้าเจ็บแทนได้ก็อยากเจ็บแทนพุ่นล่ะลูกหลาน เด็กน้อยเจ็บนั้นเว้าบ่เป็น จักเจ็บหม้องใดจักปวดหม้องใด คือผู้ใหญ่เจ็บเนี่ยเออข้อยเจ็บหัวข้อยเจ็บท้องข้อยเจ็บแขนแบบนี้
อืม
ยังว่าเว้าได้ หมอก็รักษาถูกจุด
บ่นอนโรงพยาบาลเนาะ
อืมไปตรวจแล้ว ไข้ขึ้นสูงนะสามสิบเก้าคน
อืม
เจ็บคอพุ่นน่ะ ระวังแต่แนวเดียวย่านโควิดน่ะ อืม
มาน่าโชคดีของพ่อแม่เนี่ยบ่ค่อยไข้ ดูว่านั่งก็ แข็งแรงเนี่ยเนาะเพิ่นเนาะ
อืม
ไปเที่ยเดียวจะออกโรงพยาบาลมา แต่แต่คลอดมาเนาะ
ก็เป็นหวัดเป็นหยังอยู่หักเป็นบ่แห้งอะนะ
อืม
บ่เป็นคือเป็นนอนโรงพยาบาล
มีครั้งนอนอยู่โรงพยาบาลอินเตอร์นะเป็นแห้ง
ผักคะนี่ก่อนนะ
แซ่บ
อืม
ข้อยมักที่สุดกินกับส้มตำก็แม่นผักขาน่ะ
ระวังก้าง
อืม ให้กินปลาทูก็ระวังก้าง กินผักขาระวังหนาม ผักขาเฮานี่หนามคักเนาะ
อืม
ก็ตำแบบพอกินพออิ่มส่ำนี้ล่ะแม่สุดยอด ทางคุณทิพย์ก็บ่แม่นใกล้สิคลอดแล้วบ่ เห็นคุณทิพย์ลงคลิปมา ก็ดีใจนำคือกันทางพู้นเนาะ ใกล้สิได้เห็นหน้าหลานแล้ว ตื่นเต้นนำ เข้าใจความรู้สึก น้องรัก อยากเห็นอยากเห็น
เพิ่นสิเอาสามคนพุ่น
อืม เอาโลด มันมีความพร้อมมันนั่นมันก็เอาได้
เอามาครับ บ่มีใครเบิ่งช่วย เลี้ยงอยู่ผู้เดียว เกิดมาอาภัพพี่น้องเอ้ยข่อยน่ะ ถ้าสิว่าบาปกรรมก็แม่น อาภัพ ก็แม่น
บ่อาภัพดอก มีลูกก็ถือว่าบ่ได้อาภัพก็ เป็นหน้ามาหน้าก็มีความสุข
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ยุคนี้สมัยนี้อันตราย ถ้าบ่มีเงินอยู่ยาก
อิ่มแล้วพี่น้อง ครับ เอาแม่ลาพี่น้องจ้ะ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ